เขมรลอบกัดไทย ทั่วโลกประณาม วางบึ้มทหารเจ็บ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวทำลายความเงียบสงบของเช้าวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด ท่ามกลางความเงียบสงบของปราสาทตาเมืองธม ทหารพรานหนุ่มต้องเผชิญกับความเป็นจริงอันโหดร้ายของการรุกรานอย่างลับๆจากกัมพูชา ขณะที่หน่วยลาดตระเวนทหารพรานร้อยทพสองหกหนึ่งศูนย์ เดินลาดตระเวนตามแนวชายแดนบริเวณปราสาทตาเมืองธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ทหารพรานหนุ่มเขาเหยียบกับระเบิดที่ถูกฝังไว้ แรงระเบิดทำให้ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่จิตใจของเขายังคงแน่วแน่ เมื่อสติกลับคืนมาทหารพรานหนุ่มก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นดิน ขาซ้ายของเขาฉีกขาด เขาถูกเพื่อนๆนำส่งโรงพยาบาลรักษาจนปลอดภัย ความตระหนักถึงการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงจู่โจมเขา แต่ทหารพรานหนุ่มเขาปฏิเสธที่จะยอมจำนนต่อความสิ้นหวัง เพราะสิ่งที่เกิดกับเขาคือการเสียสละเพื่อชาติไทย แน่นอนว่าเรื่องนี้ทั่วโลกต่างประณามกัมพูชาที่ละเมิดเงื่อนไขการหยุดยิงซ้ำซาก ลอบกัดยั่วยุทหารไทยชัดเจน